สวัสดีครับพบกับเพจครูเจมส์รักงานไทยครับวันนี้จะสอนวิธีการเย็บช่อบายศรีแบบยกนมหลังครับขั้นตอนแรกเตรียมใบตองสำหรับทำนิ้วบายศรีความกว้าง2นิ้วความยาว7นิ้วจำนวน12แผ่นครับ วันนี้นะครับเราจะเย็บนิ้วบายศรีเป็นลักษณะการเย็บของหน้านางนะครับโดยการม้วนใบตองนะครับจับด้านอ่อนของใบตองด้านซ้ายและด้านขวานะครับด้านขวามือของเราเนี่ยม้วนลูกบายศรีตามปกติเลยนะครับและนำด้านซ้ายตลบให้เกิดสันทบใบตองและพับเข้ามาในตัวนิ้วบายศรีก็จะเป็นนิ้วบายศรีที่เป็นลักษณะหน้านางแล้วครับ เย็บทั้งหมด12นิ้วด้วยกันนะครับจนครบจำนวนแม่12ที่เราต้องการวันนี้เลยครับ เมื่อเย็บครบตามจำนวนที่เรากำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการห่มช่อบายศรีครับโดยวันนี้ใช้ใบตองที่มีความกว้าง2นิ้วความยาว8นิ้วในการห่มครับขั้นตอนต่อไปนะครับจับ นิ้วบายศรีนะครับมาซ้อนกันนะครับโดยตัวที่2จะต้องลดหลั่นจากตัวที่1ประมาณ1นิ้วครับหลังจากนั้นนำลวดเย็บกระดาษมาเย็บให้ติดกันนะครับตัวที่1และตัวที่2ติดกันหลังจากนั้นกลับหลังช่อบายศรีและพับด้านขวายกนมขึ้นพับด้านซ้ายยกนมขึ้นโดยที่มุมด้านหลังจะต้องมีความแหลมอยู่ตรงกลางของตัวนิ้วบายศรีนะครับทำต่อไปเรื่อยๆจนครบจำนวนที่เราต้องการเลยครับแต่ละชั้นนี้นะครับก็ต้องมีความลดหลั่นกันเล็กน้อยนะครับโดยตัวแรกกับตัวที่2เนี่ยจะมีความลดมากสุดนะครับตัวต่อไปเนี่ยจะมีความลดหลั่นกันน้อยไปเรื่อยๆครับทำเย็บจนครบตามจำนวนที่เราต้องการได้เลยครับ ในระหว่างนี้นะครับเราก็สามารถเย็บต่อไปได้เรื่อยๆเลยครับโดยให้สังเกตการเว้นระยะห่างของแต่ละช่วงตัวนิ้วบายศรีของเรานะครับให้มีความห่างที่พอดีกันให้มีความละเอียดและมีความสวยงามครับการเย็บบายศรีแบบยกนมหลังนี้นะครับเราจะไม่ได้ใช้ลวดในการใส่เข้าไปในตัวบายศรีเลยนะครับช่อบายศรีก็จะมีความโค้งงอตามธรรมชาติเองเลยครับ เมื่อเย็บจนครบตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะครับแผ่นสุดท้ายของใบตองเราก็มาเย็บปิดรอยต่อของช่อบายศรีนะครับให้เกิดความเรียบร้อยและสวยงามมากยิ่งขึ้นครับหลังจากนั้นนะครับช่อบายศรีของเราก็สามารถนำไปใช้ทำบายศรีปากชามบายศรีเทพบายศรีพรหมหรือบายศรีสู่ขวัญได้เลยครับสำหรับวันนี้เพจครูเจมส์รักงานไทยขอสวัสดีครับ